สวัสดีค่ะ มาแล้ว เอ้า น้องอุ๋งอิ๋ง
โมเม เออจิตใจเอาหัวหลานได้สัว
ป้าคือด่าแปลนเอาเติร์ดแท้
ฮะ แม่หน่อยก็แองกี้รีดผมให้
เบอร์เป็นสาวเนาะ
ว้าวเดี๋ยวก็กอดเลย
เอ้า คือเป็นสัน คือเป็นสัน ได้จ้า เบอร์คือใส่เสียหมอนท้องแท้พี่หมอนถือกินได้อยู่บ่ <laughs> เอ้าเพิ่นเอาให้แม่หน่อยว่าแม่นตีเสียหมอนท้องน่ะ <laughs>
กินแล้ว
<laughs> ยิ้มปุยปุยอยู่อะ
ต้นก็อยากให้คือกันนี่ปัด
นึกว่าไปกับรถไฟแล้ว
ต้นก็อยากให้คือกัน
น้องรถไฟนึกว่าไปกับรถไฟแล้ว
โบ
อันนี้ก็พ่อเพิ่นมาฝากให้ มาขอรถเปิงปืน พ่ออันพ่อโจห้วยแถลงนะครับ
พ่อโจห้วยแถลงฝากพ่อต้นมาให้นะคะ มาเล่าเล่า มาเล่าแล้ว
<laughs>
แม่สิไปสะพานมิตรภาพแป๊บ
อีพ่อโจแล้วอีพ่อโจแล้วกลับมา
มือนี้แม่หน่อยก็เขียนมาเด้
ขนาดนั้นเป็นไหนพ่อโจ
แม่หน่อยก็เขียนเด้มือนี้
เขียนตัวใดล่ะ
เขียนอยู่หลังรถอีหลาพุ่นน่ะรถ ตู้อีหลา
ตัวใดล่ะ ตัวใดลูก
บ่รู้เฮาสิไปหม้องใดปะ
ไป
ไปสำรวจสำรวจซิพื้นที่กว้างขวางไหมมังเนี้ยอลิส อลิสไม่เอามันสกปรก
โอ้ยได้มอนต่อยจริง
อลิสได้โตได้มือเนี่ย นี่มาบอกแม่
แลนทรายดากแล้ว
แม่แก้มขี่คันนี้บ่
แม่นคันนี้ล่ะ คันนี้ล่ะ รถรถผู้หญิงคันนี้ใช่ไหม
ผู้หญิงคันนี้ค่ะพี่ผู้หญิงเนี่ย
มีรถผู้หญิงแล้วก็รถผู้หญิงแล้วก็รถอาจารย์นักดนตรีแม่นบ่
เอฟซีคนนั้นนะตาสมควร
มื้อนี้เรายังมีกลุ่มปิดค่ะ บัตรรายวันหนึ่งร้อยบาท แต่บัตรมื้ออื่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
มาติง
เอาโทรศัพท์ไป
<laughs> เฮ้ยอุ้มเลยก็ได้มา
เบิ่ง
<laughs> โอ้ย เนาะเลยบ่ได้อุ้มจ้อย มาครับ วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับ มาเที่ยวกันหลายๆครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ นี่ล่ะมาแล้วครับ นี่
มันเป็นยูนิฟอร์มกว่า
เออ
มันว่าพี่มดอิงคือใส่ชุดเก่าครับว่าซั่น
เออ มันต้องเป็นชุดดำ ทุกอย่างก็คือ standby ไฟจอกันให้ใส่ชุดดำเบิดได้ตอนนี้
ใส่ได้ว่าแต่อย่าส่งกิน
<laughs>
ไอแบ่งรถท่าผิวดำหมุนได้เหรอค่ะไอแบ่งน่ะ
เออเนาะธรรมดาเป็นคนขาวคนเพียกเด้
แต่ว่าเราพอกผิวให้แบบมัน
แม่น กลมกลืนกับเสื้อผ้า
กลมกลืนกับอัน เป็น บ่รบกวนสายตานะ
แม่นแม่น
สีดำ สารภาพก็ได้แบบอาจจะไม่ได้อาบน้ำแต่มื้อวานเพราะว่าพอกันเที่ยเดียวสงกรานต์แต่ใส่ชุดเก่าไปเลย
<laughs> ปีใหม่นี่บ้านได้พ่อบ่
ปีใหม่เหนียวไปก่อนค่ะสงกรานต์เที่ยเดียว
<laughs>
เออไม่แลบลิ้น
ใครแอบไป ใครแอบไปกอดพี่ออฟมา
เรายังมีกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยบาทได้มื้อนี้ครับ บางคนบ่สะดวกมางานกะเบิ่งไลฟ์สดอยู่บ้านนะครับหนึ่งร้อยบาท หรือว่าใครสะดวกมางานมาหา น้องอุ๋งอิ๋งได้เลยนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านเพลงเฮ้ย
หอมไหมพี่หญิง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาไป
พี่ออฟเหรอเอออะไรก็ได้งึกมาพี่ออฟเสยว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับผม สถานที่กว้างฝางที่จอดรถเยอะแยะครับมาเลยครับ มื้อนี้สาวน้อยสวัสดีครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็แสดงอยู่ที่ พัทยาสายสามลานป่าเกื้อนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ ตลาดสามห่วงบางปูนะครับสมุทรปราการนะครับพี่น้องใกล้ใส่ไปหันได้ครับไปให้กำลังใจกันได้ครับ เอาคือมีชุดลงโทนี่ไปเบิ่งกันนะเหรอ
ใช่
เห็นดิ พ่ออีใส่ชุดแบบ ลุงโทนี่
อ๋อชุดเซตนี่บ่ค่ะ
แม่นชุดเซ็ตชุดเซ็ตชุดแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบลุงโทนี่ใส่ดีๆ
โอ้ยแต่ว่าอันนั้นเพิ่นซื้อในห้างเนี่ยค่ะพ่อ
ฮะ
อันนั้นเพิ่นซื้อในห้างเด้นี่
เอานี่ก็ได้ตลาดนัดเขาก็นี่ก็ได้เขาไม่ได้ใส่บ่อย
เดี๋ยวน้องอิงจะหาให้
<laughs>
นี่ก็ชุดเซตคือกัน
เห็นว่าก็ได้ไหมเออ
อันนี้แบบเย็นเลยได้นี่พ่อบ่ฮ้อนเด้ค่ะ
อืม
อุ้ยขอโทษค่ะอันนี้เจ็บไหม
ยีเบิ้งชุดเซ็ตเบิ้งหญิงเอาชุดเซ็ตให้ <laughs> เห็นไหม
นางลงแตกปุ
เอาสองชุดลูกเอาไปพ่อหญิงคนละชุด
มาง้อเอื้อย
เนาะ
ว่าวนวน
อืมแล่นน้ำหมาแล้ว
ยางวนยางวนเนี่ยประกล้าเอิ่นใส่
อืม
ไหนไหนง้อยังไงง้อยังไงพี่หญิงจ๋า
แล้วก็มา
เอาดิทายไงคือกันจะดี
มาฮอดโดนแล้วเห็นแล้วอยู่กินข้าวอันว่าสิหันไป แล้วหายแล้ว
บอยยานใส่พร้อมนะแบบว่ายานง้อแล้วเอื้อยบอนเดี๋ยวเบิง มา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 พี่หญิงดูอยู่นี่ไงพี่หญิงดูอยู่
ใส่เสื้อเท่แท้
ไม่คุยด้วยแล้ว
อุ๊ย ไม่คุยด้วยแล้วซั่น
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปจับเลยนะ
ลายคือน่ารักแท้
จับเลย อ้อนเป็นนะเนี่ย จะหนีหนูไปไหน
มาตัวจริงมาแล้วจ้า
สวัสดี
สวัสดีจ้า
อยากได้ชุดอันนี้ไหมเห็นไหม ตัวตาใส่ได้ปะ
นี่ยังมาใส่ชุดนี่ยังมา
ใส่บ่ได้
ไม่หน่อย
ชุดที่เราเลือกกับชุดที่ลูกเลือกให้
แม่น ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ มาพ้อกันค่ะมื้อนี้ตลาดสามห่วงค่ะ กมสามสิบสี่บางปูสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ